สวัสดีครับ พบกับรายการคนหูหนวกรู้สู้โควิด ร่วมสร้างสรรค์โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เมื่อคุณผู้ชมเข้าร้านค้าต่างๆ จะสังเกตว่าต้องมีการสแกน คิว อาร์ Code ก่อนจะเข้าพื้นที่ เพื่อเก็บข้อมูลของเราครับ ระบบนี้จัดทำโดยรัฐบาลมีชื่อเรียกว่าเว็บไซต์ไทยชนะครับ วันนี้ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับเว็บไซต์ไทยชนะมาฝากคุณผู้ชมครับ เมื่อคุณผู้ชมจะเข้าไปยังสถานที่ต่างๆ นอกจากจะต้องสวมหน้ากากอนามัย วัดไข้ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้ว ขณะนี้ยังต้องใช้โทรศัพท์มือถือสแกน คิว อาร์ Code ที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าเพื่อลงทะเบียนด้วยครับ หลังจากสแกน คิว อาร์ Code แล้ว คุณผู้ชมจะต้องกดเช็คอิน จากนั้นกดยอมรับข้อตกลง และใส่ข้อมูลเบอร์โทรศัพท์มือถือ เสร็จแล้วจึงจะเข้าใช้บริการในสถานที่นั้นได้ครับ และเมื่อออกจากสถานที่นั้นแล้ว อย่าลืมกดเช็คเอาท์ด้วยนะครับการลงทะเบียนในเว็บไซต์ไทยชนะจะทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลสามารถเก็บข้อมูลได้ว่าแต่ละสถานที่มีผู้ใช้บริการกี่คนและเป็นใครบ้าง ถ้าหากภายหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะทำให้ทราบว่าบุคคลนั้นเดินทางไปที่ใดบ้าง ช่วยให้สามารถติดตามผู้ที่มีความเสี่ยงมารับการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ครับหากคุณผู้ชมเคยเดินทางเข้าไปในสถานที่ที่มีความเสี่ยงหรือพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระบบจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์มือถือ คุณผู้ชมก็สามารถไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ ก่อนออกจากบ้าน คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบความหนาแน่นของผู้ใช้บริการในสถานที่ต่างๆได้ ด้วยการพิมพ์ค้นหาชื่อสถานที่ หรือค้นหาจากตำแหน่งในแผนที่จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยชนะ ดอท คอม ครับ ในเว็บไซต์จะมีข้อมูลจำนวนคนที่อยู่ในสถานที่นั้น เพื่อให้เราสามารถหลีกเลี่ยงความแออัดได้ครับ หากคุณผู้ชมไม่มีโทรศัพท์มือถือหรืออินเทอร์เน็ตที่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถใช้วิธีกรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มได้ครับ เมื่อคุณผู้ชมเข้าไปซื้อสินค้า หรือใช้บริการสถานที่ใด ก็อย่าลืมปฏิบัติตามหลักการเว้นระยะห่างทางสังคม สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เพื่อคนหูหนวกได้ที่ Facebook Fanpage คนหูหนวกรู้สู้โควิด สวัสดีครับ